หนุ่มโสดคนต่อไป
맞은 것처럼
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ
โอ้โหเว้ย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  เอาเว้ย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 
เออ
เอาเว้ยเอาเว้ย
เออให้
ตบที่ผมเสียทรงเลย
ดี
ให้มันมาอย่างนี้ป่ะให้มันชุ่มชื่นหัวใจ
ดีดี ดีเลยอันนี้ถามก่อนเลยต
ครับผม
ื่นเต้นหรือเปล่าอ่ะตื่นเต้นหรือเปล่า
โอ้โห ผมนี่แบบมือมือเย็นแล้วครับเนี่ยตื่นเต้น
มือเย็นเลยเหรอ
จริงหรือเปล่า
มากๆเลย
เนี่ยได้ อันเนี้ยแค่เล่นๆอันเนี้ยแค่เล่นๆนั่นไงล่ะ
อันนี้จริงๆ
ตอนนี้สาวๆเนี่ยบางคนเนี่ยอยากรู้จักพร้อมนะ
ครับ
แนะนำตัวให้สาวๆรู้จักคุณครับ
ครับชาวลิตหล่อประสงค์สุขนะครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ ถึงจะอายุยังน้อยนะครับ แต่ประสบการณ์อาจไม่น้อยตามอายุนะครับ
เย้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  มาในช่วงเวลาพิเศษของเรา
ใช่ครับผม
สาวอวบเออทำไมคุณถึงเลือกมาในช่วงนี้ล่ะครับ
เห็นผมนี้นี่คือผมเคยน้ำหนักเยอะมากมาก่อนนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
เยอะนี่ประมาณ
อ่าร้อยแปดกิโลกรัมครับ
ฮะ เฮ้ยนึกภาพไม่ออกอ่ะ
เคยอ้วนมาก่อนหนึ่งร้อยแปดกิโลกรัม
ใช่ครับผม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการมาในซีซั่นพิเศษเนี่ยล่ะครับ
ผมคิดว่าผมเข้าใจความรู้สึกของคนที่เคยน้ำหนักเยอะด้วยกันนะครับ
ฮะ
อืม
คือผมเป็นพวกแบบไม่มีสเปคอะครับ คือชอบใครปุ๊บก็คือชอบเลยบางทีแบบเราชอบเพื่อนอย่างเงี้ย
อ่า
เพื่อนก็คือสนิทกันปกติพอเราสนิทกันปุ๊บก็รักไปโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยครับผมเป็นพวก
ฮะ โอ้
เฮ้
อย่างเงี้ยครับ
ย
ยโอ้ยโอ้ย รักมาโดยไม่รู้ตัว
เอ้ย
ใช่ครับผม
ฮะ
นี่ถ้าสมมติยืนยืนกันอยู่สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีรักได้เลยอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
มีครับมีครับ
เหรอคะ
<laughs>
ดี
เดี๋ยว
ดี
จริงครับผม
เสียงสูงทำไมอ่ะ
ตกใจตกใจ
หนุ่มโสด
ครับผม
และนี่คือคำพิพากษาแรกสาวโสดทั้งสามสิบคนนั้นมีอำนาจความโสดอยู่ล้นมือ ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ ดับไปห้าคนเหลือยี่สิบห้าคนตัวเลขนี้คุณโอเคไหม
เพื่ออะไร
โอเคครับผม
ผมคิดในใจนะว่าสามสิบสาวโสดไม่น่าจะมีใครปิดไฟเลย
อ๋อ
แต่จนแล้วจนรอดก็มีคนปิดไฟแฮะ โฟกัส คุณปิดไฟทำไมโฟกัสเขาไม่ดียังไงอ่ะ
ก็ไม่ใช่ไม่ดีค่ะแต่ว่าหน้าตาเขาดูกะล่อนนะคะ
ดูกะล่อน
อ๋อ ดูกันร้อน
ค่ะ
อ๋อเหมือนพวกมาหลอกขายเครื่องกรองน้ำตามหมู่บ้าน
หน้าตาอีกแล้ว
คุณพี่ครับ คุณพี่รับสองชุดนะครับ เติมไส้ฟรีตลอดชีพอะไรอย่างเงี้ย ดูกะล่อน
ใช่ค่ะ
หนุ่มโสดคุณต้องแก้ตัวเดี๋ยวนี้เลย คุณโดนกล่าวหาว่าคุณกะล่อน
ผมไม่กระล่อนนะครับ เห็นหน้าตาอย่างนี้ผมก็รักจริงๆนะครับผม
เออจริงด้วยจริงด้วย ดูกะล่อนจริงๆ เออจริงจริง ซูทำไมปิดไฟอ่ะ
อันดับแรกเลยเขาดูแบบเป็นผู้ชายสะอาดไปนิดนึง คือแบบเราเป็นคนที่ลุยๆอะค่ะ แล้วแบบเหมือนจะแบบ
ไอเราเป็นคนดูสกปรกว่าอย่างนั้นเถอะ
ประมาณนั้นแหละ
ฮะ
ไลฟ์สไตล์เราอาจจะไม่เข้ากัน
มองไกลๆนะตอนแรกนึกว่าใส่สร้อยนะมองไกลๆอ้าวขี้ใครนี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวเฟเป้
ค่ะ
ปิดไฟทำไมเนี่ย
เห็นหน้าเราไม่อยากเปย์อ่ะ
เป
ไม่อยากเปย์ไม่อยากเปย์
เออแบบว่า
ไม่ไม่ซื้อไม่ซื้อเห็น
นี่ไม่ซื้อนี่ไม่ซื้อ
สินค้าชิ้นนี้เป็นยังไงฮะเจ๊
ทำไมอ่ะ
เขาดูแบบว่าต้องวิ่งตามเขาตลอดเวลาค่ะ ดูเป็นผู้ชายที่แบบน่าจะมีผู้หญิงชอบเยอะ
อ๋อ
แล้วดูแบบเป็นคนทะเลน
ไอตัวนี้ทำราคาทำราคาใช่ไหมดูทำราคา
อ่าแบบว่าน่าจะต้องวิ่งหนีนี่จะต้องวิ่งตามตลอด
อ๋อ ไม่เอาไม่ชอบเหนื่อย
ใช่เหนื่อยเหนื่อย
เจ๊เกรงว่าจะเปย์ไม่ไหวจะถมไม่เต็ม
อ๋อ เจชอบเปย์เจชอบเปย์
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อครับผม
เออ การมาของคุณนี่ทำให้มีความสับสนวุ่นวายไปหมดนะคะ
อืม
บางคนก็โอ้โหไม่ไหวอะไรอย่างนี้ แต่บางคนก็ชอบชอบที่คุณเป็นแบบนี้
ครับผม
อืม หนุ่มที่หลายคนบอกว่ากะล่อนเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงมาเลยสาวๆอีกยี่สิบห้าคนที่ยังเปิดไฟทำความรู้จักเข้าไปพร้อมๆกัน
เออ อืม
แล้วถึงตอนนั้นจะดับไฟก็ไม่มีใครว่าเพราะอำนาจเป็นของพวกคุณครับ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงของ Take Me Out สักตอนเดียวคุณอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ
ไหว้แล้วครับกดเถอะครับ
ค่ะไว้นะคะ คุณพ่อคะอย่าลืมกดนะคะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะ